การออกพรบนิรโทษกรรมก็เป็นส่วนหนึ่งของการปรองดองแม้ว่ายังเห็นแตกต่างกันอยู่นปชคนเสื้อแดงเห็นว่าน่าจะเริ่มต้นจากการนิรโทษประชาชนส่วนแกนนำและผู้สั่งการสังหารประชาชน กันออกไปก่อน แต่มีสสพรรคเพื่อไทยจำนวนหนึ่ง บอกว่าทีเดียวหมดเลย เพื่อเดินหน้าสู่การปรองดอง เป็นเจตนาดีทั้งคู่แต่เมื่อเห็นแตกต่างก็ไม่จำเป็นต้องไปอธิบายให้เกิดความขัดแย้งพรบปรองนิรโทษกรรมของวรชัยเหมะและพวกไปรออยู่ในวาระแรกของสภาหมายความว่าเปิดสภาเดือนสิงหาพิจารณาได้ทันที ก็ว่ากันไปตามลำดับนั้นก่อน ส่วนพี่น้องสสคนอื่นๆกลุ่มอื่นๆเขาจะเห็นแตกต่างเนี่ยไปขัดขวางไม่ได้ครับพี่น้องเป็นเอกสิทธิ์ของผู้แทนราษฎรจะเสนอกฎหมาย แล้วอย่างที่ผมบอกตอนต้นไงครับ ไอ้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรอดูใจเห็นเราขัดแย้งกันเองอยู่ ผมก็เห็นว่า แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง แล้วหันหน้าไปทางเดียวกัน ประคับประคองสถานการณ์ และเปิดสภาปั๊บพรบของวรชัยเหมะ ก็ต้องหยิบมาพิจารณาทันทีเป็นอื่นไปไม่ได้ มันเดินหน้าไปแบบนี้อยู่แล้วให้ท่านสบายใจ ถามว่าทำไม รัฐบาลต้องสร้างการปรองดองซะเอง ก็ เคยมีการตั้งคณะกรรมการเขาเรียกคอป มีดรคณิต ณ นครเป็นประธานอยู่แล้ว ทำไมให้คอปนั่นแหละ ทำหน้าที่สร้างความปรองดอง พี่น้องครับผมยืนยันท่านฟังดีๆผมยืนยันบนเวทีนี้ ว่าภารกิจปรองดองเนี่ย ทำอย่างที่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์ทำมาเนี่ยสิบชาติก็ไม่สำเร็จ ผมไม่ได้ปรามาสกรรมการชุดดรคณิตไม่ได้ปรามาสตัวดรคณิต แต่มันมีตัวอย่างที่เกิดขึ้นในหลายประเทศผมจะเล่าให้ท่านฟัง ว่าประเทศที่เขามีความขัดแย้งกันทางการเมือง เข่นฆ่าประชาชนบาดเจ็บล้มตาย มีหลายประเทศพยายามจะสร้างการปรองดองแต่ยังไม่สำเร็จ ในขณะที่ก็มีอีกหลายประเทศสร้างการปรองดองแล้วก็สำเร็จแล้ว ในการสร้างความปรองดองของหลายประเทศ โดยเฉพาะที่สำเร็จเขาก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อสร้างความปรองดองในชาติ คณะกรรมการชุดดังกล่าวก็คล้ายๆกับคณะกรรมการชุดดรคณิต ณ นครนี่แหละครับ เมื่อมีคณะกรรมการคล้ายๆกันถามว่าทำไมบางประเทศสำเร็จและประเทศไทยยังมืดมนอยู่ คำตอบก็คือว่า มันมีความแตกต่างอย่างสำคัญ ของกรรมการสร้างความปรองดองในหลายประเทศกับประเทศไทย ในห้าประเทศพี่น้องครับ มีความขัดแย้งทางการเมืองฆ่ากันบาดเจ็บล้มตายมากมายกว่าประเทศไทยหลายเท่า บางประเทศฆ่ากันเป็นหมื่นเป็นแสนชีวิต ห้าประเทศเหล่านี้ มีคณะกรรมการสร้างความปรองดองที่ทำสำเร็จ เขายอมรับกันทั่วโลก ประกอบด้วย แอฟริกาใต้ชิลีอาร์เจนตินากัวเตมาลาและเอลซัลวาดอร์ ห้าประเทศนี้ครับ เขาทำสำเร็จเพราะที่มาของกรรมการสร้างความปรองดอง เขาเป็นที่มาที่ยอมรับเช่น บางประเทศ ให้สหประชาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ตั้งตัวแทน เป็นชาวต่างชาติเข้ามาเป็น แล้วให้ตัวแทนที่ทุกฝ่ายยอมรับในประเทศนั้นๆมาทำหน้าที่ บางประเทศเขาให้ประชาชนมีส่วนร่วมทางอ้อม เลือกตัวแทนเข้ามาสร้างความปรองดอง บางประเทศ เขามีการคัดสรรจากอดีตผู้นำของประเทศตัวเอง มีอดีตผู้นำของประเทศอื่นๆเข้ามาทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการ แต่ในประเทศไทยเมื่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้จัดการปราบปรามประชาชนเสร็จแล้วในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ห้าสาม ตัวนายอภิสิทธิ์เอง ก็เซ็นหนังสือแต่งตั้งดร.คณิต ณ นครเป็นประธานคอปบอกว่าให้มาหาความจริงและสร้างความปรองดอง พี่น้องครับ ในประเทศที่มีความขัดแย้งทางการเมืองมหาศาลน่ะ มีคณะกรรมการที่ทำงานนี้สำเร็จ ไม่เคยมีประเทศไหน ที่ให้ผู้นำประเทศซึ่งเป็นคู่ขัดแย้ง ตั้งกรรมการเองขึ้นมาสร้างความปรองดอง ไม่มี เพราะคนที่เป็นคู่ขัดแย้งคนที่ประชาชนเขาชี้หน้าว่าไอ้นี่แหละสั่งฆ่าญาติพี่น้องเขาเนี่ย มันจะมาตั้งกรรมการสร้างความปรองดองได้ยังไงคุณไม่มีหน้าที่สร้างความปรองดองคุณมีหน้าที่ขึ้นศาลและติดคุกในคดีจ้างวานสั่งฆ่าบงการสังหารประชาชน แต่นี่ไม่ใช่ครับ นายอภิสิทธิ์ไปตั้งดร.คณิตมา ทีแรกคนไทยก็เคลิ้มครับ นึกว่าดร.คณิตทำสำเร็จแน่เพราะว่าเห็นท่านเป็นคนหัวใส มีความเฉลียวฉลาด ผมก็ไม่ก้าวล่วงท่านนะครับแต่งานที่ท่านทำเนี่ยมันเกิดมาจากต้นทางที่บิดเบี้ยว ก็เลยเป็นภาระหนักอยู่บนบ่าท่าน รัฐบาลชุดนี้ สภาชุดนี้เลยต้องออกโรงไงครับ เพราะจะไปรอกรรมการชุดดังกล่าวเนี่ยมันไปไม่ได้เพราะต้นทางมันไม่ใช่ ก็เลยเอารัฐบาลเอารัฐสภาที่มีต้นทางมาจากประชาชนนี่แหละ ทำหน้าที่ การจะปรองดองกันได้ในชาติไม่ได้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งและปรองดองกันเลยนะครับแต่ต้องทำหลายอย่าง อย่างที่ผมเรียนไงครับรัฐธรรมนูญก็ต้องแก้ เยียวยาผู้เสียหายก็ต้องทำ กระบวนการตรวจสอบความจริงให้เกิดความยุติธรรมต่อเหตุการณ์ก็ต้องมี ดูแลใครที่ไม่ได้รับความยุติธรรมให้ได้รับความยุติธรรมก็ต้องปรากฏ แล้วบ้านนี้เมืองนี้ พูดกันตรงไปตรงมาครับ ถ้าจะปรองดองกัน โดยไม่พูดถึงนายกทักษิณเลยไม่มีทางปรองดองได้ ผมไม่ได้บอกว่า นายกทักษิณเป็นคนไม่อยากปรองดองผมไม่ได้บอกว่านายกทักษิณสั่งการให้เกิดความวุ่นวายถ้าหากว่าตัวเองไม่ได้ประโยชน์จากการปรองดองไม่ใช่อย่างนั้นและไม่เคยเป็นแบบนั้น แต่ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรน่ะ เป็นต้นทางของความอยุติธรรมทั้งมวลที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองนี้ ไอ้ที่เขาทำมาตั้งแต่ปีสี่แปดจนปฏิวัติสี่เก้ายาวมาจนถึงวันนี้ เหตุผลเดียวนะครับที่พวกเขาจะทำนะ คือต้องการจะกำจัดทักษิณชินวัตรให้พ้นไปจากเวทีการเมืองให้พ้นไปจากประเทศไทยด้วยความเคารพนะครับพูดตรงๆกำจัดให้ชีวิตหายไปจากโลกนี้ได้เขายิ่งอยากจะทำดังนั้น การมีขบวนการปฏิวัติสี่เก้า ก็เพื่อจัดการทักษิณ ตั้งธกสมาเอ้ยเนี่ยคตสโทษ ธกสไม่เกี่ยวครับธกสนี่พวกเราคุ้นเคยอยู่แล้วเพราะเป็นหนี้ทุกคน ตั้งคตสมา มีกระบวนการยุติธรรมบิดเบี้ยวก็เพื่อจัดการทักษิณ ออกกฎหมายย้อนหลังเรื่องยุบพรรค และไปตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคการเมืองในโลกไม่มีครับกฎหมายมีผลย้อนหลังแต่ที่นี่มีก็เพื่อจัดการทักษิณ ไปตั้งองค์กรอิสระต่างๆนานา วินิจฉัยจนคำว่าสองมาตรฐานบานปลายทั้งบ้านทั้งเมืองก็เพื่อจัดการทักษิณ ยึดทำเนียบยึดสนามบิน โค่นล้มรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชก็ไม่ใช่เพื่อจัดการสมัครครับเพื่อจัดการทักษิณ ยุบพรรคการเมืองสามพรรค ประธานศาลรัฐธรรมนูญพูดเอง บอกว่าช่วงนั้นเห็นว่าบ้านเมืองไปไม่ได้ ก็เลยยุบเสียถ้าเห็นว่าบ้านเมืองตอนนั้นไปได้อาจจะไม่ยุบก็ได้อ้าว ถ้าพูดอย่างนี้ตัวท่านเองนะครับจะไปไหนก็ไปเถอะ อย่ามานั่งวุ่นวายอยู่แบบนี้ ทำอย่างนั้นก็เพื่อจัดการทักษิณครับ แล้วที่พยายาม จะระดมสรรพกำลังทางการเมืองเปลี่ยนขั้วย้ายข้าง ไปตั้งรัฐบาลในค่ายทหารเอาอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีก็เพื่อจัดการทักษิณ เบี้ยวกติกาทุกเรื่อง จนประชาชนเห็นความอยุติธรรมต่อหน้าเขาทนไม่ได้เขารวมตัวกันออกมาต่อสู้ ที่คุณทำกันอย่างนั้นก็เพราะคุณต้องการจัดการทักษิณนะ แล้ว ที่พยายามจะล้มรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์อยู่เนี่ย พูดกันตรงๆเนี่ย ก็ไม่ได้หวังว่าจะจัดการยิ่งลักษณ์อีกนะครับ ต้องการล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์เพื่อเป็นบันไดไปสู่การจัดการทักษิณครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะพูดกันเรื่องความปรองดองในบ้านเมืองนี้ แล้วไม่พูดถึงพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง นี่ต้องเอาความจริงมาพูดกันนะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย มีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นสุดยอดจักรวาลของชีวิต คือเออะไรมันก็เอามาลงที่ทักษิณหมด แล้วก็ทำจนบ้านเมืองเละเทะ ระเนระนาด ก็เพื่อจัดการนายกทักษิณคนเดียว อย่างที่เขาบอกว่าเผาบ้านเพื่อไล่หนูเนี่ย ไอ้นี่แหละครับทำ แล้วพอบ้านเมืองยุ่งเหยิงตัวพวกเขาเองที่ทำทั้งหมดนี่ก็แก้ไม่ได้รับมือไม่ไหว เจอกับประชาชนตัวจริงใส่เสื้อแดงออกมาเต็มบ้านเต็มเมือง ตกอกตกใจกันเอง แล้วก็เลยจะมาเรียกร้องพันตำรวจโททักษิณ ว่าทักษิณหยุดเถอะ ทักษิณพอแล้ว ทักษิณหยุดก่อนจะหยุดได้ยังไงล่ะเขาไม่ทำไม่ได้ทำอะไรมาตั้งแต่ต้นพวกมึงทั้งนั้นแหละทำมา ก็ไปรังแกเขาเอง ไปเล่นงานเขาเอง ไปเหยียบย่ำเขาเอง ไปทำจนว่าเขาเลือดตาแทบกระเด็นน่ะ มนุษย์นะครับมีเลือดมีเนื้อมีจิตมีใจมีจิตวิญญาณมีศักดิ์ศรี โดนขนาดนี้ก็ต้องสู้ ใครไม่เจออย่างนายกทักษิณไม่รู้แล้วครับว่ารู้สึกยังไง ใครไม่โดนแบบนั้นไม่มีทางเข้าใจแล้วครับ แล้วพอท่านสู้ โดยมีประชาชนอยู่เคียงข้าง ก็ไปตกอกตกใจ แล้วก็ไปชี้ใส่กันอีกว่าทักษิณคือต้นเหตุของปัญหาประเทศไม่ใช่ครับต้นเหตุของปัญหาประเทศคือมีคนกลุ่มหนึ่งในบ้านเมืองนี้ทนเห็นประชาชนเติบโตขึ้นจากการทำงานภายใต้การบริหารของทักษิณชินวัตรไม่ได้ คนบางกลุ่มในบ้านเมืองนี้ ทนเห็นประชาชนอยู่ดีกินดีทนเห็นประชาชนฉลาดทนเห็นประชาชนมีพัฒนาการชีวิตที่ดีขึ้นเป็นลำดับอย่างชัดเจนจากความเป็นประชาธิปไตยของบ้านเมืองไม่ได้เลยออกมาทำให้ปั่นป่วนวุ่นวายจนถึงปัจจุบัน นี่ครับคือความจริง และความจริงของผมเป็นความจริงที่จริงแท้เป็นความจริงที่ตรงไปตรงมา เป็นความจริงที่ไม่ต้องผ่า ไอ้พวกบ้านั่นไปเปิดเวทีผ่าความจริงทุกวันเสาร์ ความจริงอยู่ดีๆมันไปผ่าออกเหลือแต่ความเท็จเลยครับทีนี้ และพี่น้องครับ วันนี้บ้านเมืองเนี่ย มันจะกลับคืนสู่ความปรองดองเนี่ย ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ เพียงให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ย ยอมรับในอำนาจอธิปไตยของประชาชน แล้วถอนตัวปล่อยมือจากการเข้าไปแทรกแซงกลไกต่างๆของประเทศ ให้ประเทศเดินหน้าไปได้อย่างตรงไปตรงมา แล้วก็ต้องให้โอกาสพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ในการพิสูจน์ตัวเองกับกระบวนการยุติธรรมที่เป็นปกติ ถามว่ากระบวนการยุติธรรมที่เป็นปกติคือยังไง ก็คือต้องให้หน่วยงานองค์กรที่รับผิดชอบ โดยไม่มีอคติเข้ามาทำหน้าที่ คุณจะให้ผมยอมรับสิ่งที่คตสทำไว้อย่างนั้นเหรอ คุณจะให้ยอมรับ ว่าแก้วสรรอติโพธิเป็นกลางในการทำคดีทักษิณอย่างนั้นเหรอ คุณจะยอมรับว่าคุณหญิงจารุวรรณเมนทกา ตรงไปตรงมาในการทำคดีนายกทักษิณอย่างนั้นเหรอ คุณจะให้ผมยอมรับเหรอ ว่าไม่มีรัฐมนตรีบางคนในรัฐบาลพรรคไทยรักไทยถือเงินไปให้กรรมการคตสบางคน แล้วไปซื้อบ้านซื้อช่องเป็นเรื่องเป็นราวคุณจะให้ผมยอมรับเหรอ ไม่มีทาง เพราะผมรู้ความจริงว่าอะไรมันคืออะไร และความอัปยศแบบนี้คุณจะยัดเยียดให้พันตำรวจโททักษิณรับไว้ แล้วความอัปยศแบบนี้คุณจะยัดเยียดให้มันเกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วบอกว่าทิ้งทุกเรื่องไว้ข้างหลังแล้วเดินไปข้างหน้ามันเดินไปข้างหน้าไม่ได้ เพราะไอ้ข้างหลังมันผิดชัดเจนอยู่เต็มประตู แล้วเราจะเดินไปได้ยังไงล่ะครับทำไมแก้ไขไอ้สิ่งที่ผิดให้มันถูกต้องขึ้นมาเสียก่อน ผมถึงบอกนะครับ ว่า ถ้าจะสร้างความปรองดองกันจริงๆต้องมาคุยกันทั้งหมด และต้องไม่มีเงื่อนไขอะไรมา แล้วต้องยอมรับเสียทีว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่ประชาชนมาเจ็บมาตายเป็นร้อยเป็นพันนั่นน่ะ ก็เพราะพวกคุณเนี่ยต้องการจะโค่นล้มพันตำรวจโททักษิณชินวัตร แต่เวลาที่คุณรุมกันตีทักษิณล้มลงเนี่ย มันโชคดีอยู่อย่าง